นะคะ
ครับ สวัสดีครับ หลวงตามาถึงแล้วครับ ปากสี่เหลี่ยม
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลลูก
ขอโทษนะ สะสี่เหลี่ยม โอ้โห ออกเสียงผิดอีกแล้วครับ หมู่บ้านสะสี่เหลี่ยม สะสี่เหลี่ยม ตำบลโคกกระเบื้องครับ ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอเสลี่ยม นะครับ อยู่ในนครราชสีมาอยู่เลยครับ ยกเลยครับ ยกสูงๆเลยครับ ยกสูงๆเลย แตะไว้ครับ คุณพี่แตะไว้นะครับ ยกไม่ได้ก็แตะไว้ครับ พี่เขาพิการครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ เป็น น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะคุณยายน้ำเป็นสิริมงคลนะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับนะ
หลวงตาให้เด็กครับ ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยครับ
นมถวายส่งขึ้นรถตู้เลยนะคะ
ยกเลยครับ คุณพี่ยกเลยครับ ยกถวายหลวงตาเลยครับ ยกเลยครับ
น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับค่ะ
ยกน้ำยกดมถวายหลวงตาเลยครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ แกะในแพ็คได้เลย เดี๋ยวที่เหลือวางไว้หกล้อมารับนะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
นี่ฮะ บ้านปาก
น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะน้ำไปเป็นสิริมงค้ลค่ะ
สะสี่เหลี่ยมโอ ยโทษทีโทษทีจะออกปากทุกทีติดปิดมาตั้งแต่เมื่อเช้า
น้ำแกะไว้เลย เป็นสิริมงคลค่ะน้ำแกะไว้เลยที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับค่ะ
นะผิดขอโทษทีครับที่ผิด
นมถวายส่งขึ้นรถตู้เลยนะคะ
บ้านสะสี่เหลี่ยม ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอเสลี่ยม อำเภอบ้านเรือมเอาอีกแล้วผิดอีกแล้วขอโทษครับขอโทษครับ
น้ำที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับค่ะ
ดูหน้าคลิปแล้วกันนะถ้าผิดนะดูหน้าคลิปแล้วกัน จับน้ำยกขึ้นเลยครับจับน้ำยกขึ้นเลย
พวงมาลัยเก็บกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะ ขวด2ขวดเป็นสิริมงคลนะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับ น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคุณยายเอาไปเป็นสิริมงคลนะคะที่เหลือตั้งไว้เดี๋ยวหกล้อมารับนะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
นี่ฮะ
ในแพ็คขวด2ขวดที่เหลือวางไว้
ยกเลยครับยกเลย
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะ เป็นสิริมงคลที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับข้างหลังค่ะ น้ำแกะได้เลยค่ะไปเป็นสิริมงคลนะขวด2ขวดหรือยกแพ็คก็ได้ค่ะ คุณยายน้ำแกะได้เลยนะ ข้างหน้าคนท้องค่ะ คนท้องท้อง น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคะ ในแพ็คแกะได้เลย เดี๋ยวที่เหลือหกล้อมารับค่ะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำแกะในแพ็คเลย เดี๋ยวที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อจะมารับค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ นมถวายยกขึ้นรถตู้เลยค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะ น้ำเป็นสิริมงคลนะ แกะไปขวดสองขวดแล้วที่เหลือวางไว้ เดี๋ยวหกล้อมารับค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะไปหลายๆขวดก็ได้นะคะ เป็นสิริมงคลนะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับนะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะ น้ำแกะในแพ็คที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะเป็นสิริมงคลค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวหกล้อมารับ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำแกะในแพ็คได้เลยค่ะ